เหมือนแบบว่า เป็นคนที่ผ่านการสอบซูนึงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านคนแรกของห้อง
ใช่ผ่านคนแรกของห้องแล้วพอเสียงได้ยันนั้นปุ๊บต้องมาถามท่านอีกว่าท่านให้ไหมใช่ไหม
ว่า ให้จริงใช่ไหมอะไร
อะไร
ใช่
อย่างเงี้ย
อย่างนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่
ที่มูลนิธิเต๋าธรรม
ใช
ธรรม่สยามใช่
สยามอยู่ที่จังหวัดนครปฐมวันนี้เรามาทำพิธีสะเดาะ
ถูก
ใช
เคราะห์คือจ่ริงๆแล้วอ่ะที่เนี่ยเขาเป็นอารามเต๋าที่แรกในประเทศไทยแล้วก็ตั้งอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดี
ใช่
ปัง
ม
เลิศ
ที่สุด
าก
ปังมาก
มันเขาเรียกว่าเป็นฮวงจุ้ยเต่าเนาะ
ๆใช่ก็คือที่เนี่ยจะเป็นแบบแนวเต๋าเนาะทุกอย่างก็คือขึ้นอยู่กับธรรมชาติการกระทำแล้วก็ยัง่มีอยู่ในบนโลกใช้ชีวิตบนโลกได้อะไรเงี้ย
อืม ใช ใช่เออ
ใช่
ซึ่งที่นี่ก็จะมีนักบวช
ใช
มาคอ่ยบริการว่าแบบควรทำอะไรเริ่มตรงไหน
ทำพิธีต่าง
ใช่ใช่มาคอยแนะนำเรา
อย่างไร
ๆแล้ว
ซึ่งเรางงมากตกใจมากเพราะว่าพิธีมันเยอะมาก <laughs> มันมี
ใช่
ใช่
จะบอกทุกคน
ให้เลือกหลายอย่าง
ว่าที่เนี่ยแบบมีองค์เทพที่ไม่เหมือนกับวัดจีนอื่นๆแน่นอนเพราะว่าองค์เทพที่น่าจะเป็นองค์เทพที่แบบเป็นศาสนาเต่าแท้ๆเลยก็คือจะมีปรมาจารย์ของศาสนาเต่า
อืม อ่า อ่า ใช
ใช่มีเม่ง่จือ
แล้วก็ มีเทพต่างๆเทพ
อ่
ใช
สาย
า
่
ฟ้า36องค์อะไรอย่างเงี้ยคือจัดเต็มจัดหนักแล้วก็อารามคือสวยมากแล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยอยู่ทุก
อืม อ่า
element เลยเนาะ
ใช่
ใช่
อย่างตึกเนี้ยก็คือจะเป็นตึกหยางใช่ไหมแล้วมีตึกหลังที่เป็นตึกหยิน
ใช่ ตึกหยิน
ที่เขามีการทำแซกีหรือ
ใช่
ใช่
ว่าการฝากกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อัฐิ
ใช่
ต่าง
ใช่ไว้ตรงนั้น
บอกหน่อยแซกีคืออะไร
แซกีก็คือการที่ถ้าสำหรับคนเป็นเนาะก็คือการที่เราเนี่ยเอาเล็บเอาผมเอาอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม เอาส่วนต่างๆของ
อืม
มาไว้ที่นี่เพื่อเป็นการแบบเสริม
ร่างกาย เสริมดวง
เสริมดวง
ดวง
ใช
ชะตาใช่
่
ถ้าอยากจะแบบว่าเสริมดวงชะตาเพื่อให้แบบว่าเฮ้ยเอาดวงของเราเหมือนแบบฝากดวงใจทศกัณฐ์อะไรอย่างงี้มาฝากไว้ที่นี่
ใช่ก็สามารถทำที่นี่ได้
ใช่แล้วก็จะมีห้องคอนโดให้เลือก
ใช่
ใช
เนาะ
่
ใช่
ตามฮวงจุ้ยต่างๆซึ่งเขาอะออกแบบมาแบบประตูนี้คือกว้างเท่านี้ตามเซนติเมตรประมาณ
ใช่
ใช
นี้เท่า
ใช้ไม้
่
นี้
วัดฮวงจุ้ยในการวัดเป๊ะมากทุก
ใช่ถูกต้อง ทุก
ใช่
คน
มิลลิเมตรก็คือเป็นดวงหมดเลย
แล้วตรงเนี้ยคือฮวงจุ้ยดีมากที่เขาบอกเรามันเป็นเหมือนแบบแผนที่เลยเนาะว่า
อา
ใช่ใช่
ตรงเนี้ยคือแบบน้ำล้อมแปดทิศทุกคน
แล้วก็เป็นหัวเต่าพอดี
ใช่ขนลุกมาก
ใช่ใช่แล้วก็เขาบอกว่าตรงเนี้ยเป็นโซนที่เขาเรียกว่าเข็มขัดของคุณนาย
ใช
อา
่
มันก็จะแบบว่าแบบคือมันปังแน่นอนแล้วก็
อืม
จริง
คือด้วยความที่เราเคยเรียนฮวงจุ้ยมาแล้วเนาะพอ
อืม
จริง
เห็นปุ๊บก็
โอ้โห
โอ้
ฉันมองเห็นภาพฉันเศษผมเศษเล็บ
อยู่ที่
อยู่
อยู่ตรง
นั่นเออ
ที่นั่น นี่คือแบบจินตนาการไปแล้วว่าจะแบบเอาดวงมาฝาก
ฉันคิดไว้แล้วเอออยากมู
ใช
ไว้ที่นี่
่
ใช่
นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เพิ่งมาถึง
แล้วมาถึงนานมากแล้วเราจนทำพิธีทุกอย่างเสร็จแล้ว
ใช่ เราทำตั้งแต่กลางวันอะ
ใช่
ตอนแรกเรามาถึงที่นี่ประมาณบ่ายสองแล้วเราก็
บ่ายสอง
ใช่
คิดว่าเอ๊ะ 2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็คงเสร็จแต่ตอนนี้จะ6
แป๊บเดียวอืม
โมงเย็น
ใช
ใช
แล้ว
่
่ใช่เพราะฉะนั้นถ้ามาเนี่ยก็คือแบบ
อืม
save เวลาไว้ทั้งวันเนาะ
ใช่
ใช่
อย่างที่เราทำมันอันเล็กๆเองแต่ว่ามันจะมีแบบว่า3
อืม
อืม
ชั่วโมงที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้
ใช่
อืม
ใช่
ก็จะมีสะเดาะเคราะห์เสริมชะตาว่ากันไปใครอยาก
หรือเปิดคลังทรัพย์
เปิดคลังทรัพย์อันนี้
ใช่
น่า
ที่เรา
อันนี้อยากทำ
สนใจ
จะแบบว่า
มาก
มาก
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือมีโซนที่แบบเราไหว้ปรมาจารย์ของด้าน
ใช
อืม
่
เต่าใช่ไหมแล้วก็จริงๆมีเซียนจิ้งจอก
ใช่เซียนจิ้งจอกคือเหมือนกับว่าช่วยเรื่องแบบเมตตามหานิยมแล้วก็
อ่า
เสน่
เสน่
ห์อะไรประมาณนั้น
ห์แล้วก็โชคลาภ
ใช่ท่านเซียนจิ้งจอกนะคะก็จะอยู่ทางฝั่งนู้น
ใช
ซึ่งท่านเนี่ยก็จะสวยมากมาดูกันมาดูกัน
่ สวยจริงๆคือรู้สึกแบบว่าเหมือนมีความแบบว่าปลื้มปิติใจ
อ่า อ่า
เออ
คือเราสามารถซื้อแบบพวกเครื่องสำอางพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยมาถวายได้แล้วก็เอากลับไปได้นะเพื่อแบบใช้ให้เป็นสิริมงคล
สิริมงคลใช
อะไรอย่างงี้
่
มาที่นี่เนี่ยก็ไม่ได้ไหว้อย่างเดียวเนาะแล้วก็จะมีครูที่เป็นยานของแม่เซียน
อ่า
ใช่
จิ้งจอกนะคะแต่ว่าจะไม่ได้ทุกคนนะเราจะต้องเสี่ยงทายก่อนว่าเอ้ย
ใช่
ท่านจะให้
ท่าน
จะให้
ไหม
จะให้ไหมแล้วก็เหมือนเมื่อกี้เนาะก็มา
ไหม
ใช่
ฝากตัวเป็นลูกสาว
อย่างฉันแบบครั้งแรกเนี้ยก็ยังไม่ได้เลยใช่ป่ะเรามีการ bargain กันเกิดขึ้นว่าแบบถ้าจะเกิดสิ่งนี้ถ้าท่านให้ประมาณนี้อย่างเงี้ยฉันจะเอาแบบน้ำหอมมาถวายท่านนะอะไรอย่างเงี้ยท่านโอเคไหมพอเสียงออกมาก็คือได
ใช่ เดี๋ยวถ้าได้หนึ่งจุด ใช่ ได้้
แล้วก็ประเด็นคือหลังจากได้ฮูแล้วอะไม่ได้แปลว่าเอากลับไปใช้ได้เลยนะ
ใช
ต้องมีตาประทับเกิดขึ้น
่ ถูกต้อง
เหมือนตาประทับเนี้ยเขาจะทำพิธีจากนักบวชที่นี่
นักพจนักโคด
ใช่
ใช่ไหมนักบวชที่นี่
ต้องมาทำพิธี
นอกจากยันที่เขาแจกเนี่ยเขาก็คือจะมีการทำพิธีแล้วก็
อืม
activate ให้ตามพิธีแบบเต๋าเลย
ใช่
อืม
ถ้าใครเคยดูแบบซีรีส์จีนที่แบบแอบนักพรตเต๋าอะ
ใช่
คือมาแบบนั้นเลยคือแบบมีการเขียนยันบนอากาศแล้วก็กระทืบเท้าแล้วก็แบบ
ใช่ อะไรใช่
เฮ้ยเหมือนเลย
แล้วมีเดินข้ามไฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช
ใช่
่
เนาะตอนที่เราสะเดาะเคราะห์
ใช่คือ
อันนี้คือองค์ประธานนะคะ
ก็คือปรมาจารย์
ปรมาจารย์ของที่นี่ก็คือองค์กลาง
ใช่
ซึ่งเวลาเราไหว้เนี่ยเราก็จะมาเริ่มที่องค์นี้ก่อนองค์กลางนะคะพอไหว้ทางนี้เสร็จก็จะไปไหว้ฟ้าดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมีกระดาษมาถวายท่านอะไรประมาณ
ใช่เป็นองค์กลาง ใช่
ไว้ตรงนี้
นี้เนาะพอเราทำพิธีอะไรของเราเสร็จปุ๊บ ถ้าใครอยากได้ฮูกลับไปที่บ้านต้องถามก่อนนะ
ต้อง
ว่าท่านจะให้ไหม
ว่าท่านให้หรือเปล่า
ทุกคนต่างหน้าตาเคร่งเครียดมากเพราะว่า
ว่าจะได้หรือเปล่า
จะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็คือขอต่อบาเกนต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งแบบประมาณ7-8รอบอย่างงี้ก็มี
ใช่ บางคน7-8 รอบ
ใช่
นี่4-5 รอบ
ใช
อั
่
นานมาก
นนี้ก็ 4 รอบมั้งเนาะ
กว่าจะได
ใช
กว่าจะ
้
่
ได้
พอได้ฮูมาแล้วก็คือตกใจมากเพราะอย่างของฉันน่ะเป็นหูพิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่เป็นเรื่องแบบอุ้มชะตาทั้งหมด
เอออุ้มชะตา
ไม่สามารถแกะมาได้แล้วเพราะว่าเขาพับ
พอพับไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
ไปแล้วส่วนของกี่อะ
เป็นฮูเรื่องการศึกษา
ที่ได้ไป ใช
<laughs> การ
่
ศึกษาสติสติปัญญ
เรียนใช่
ส่วนเราอะเรา
า
เออ
ขอเรื่องเกี่ยวกับเงินไปอะนะคนแบบเรา
อืมอืม
ก็ได้แบบว่าครูโชคลาภการเงินมา
จะบอกว่าตอนแรกอะเราขอเรื่องการเงินแต่ท่านอะไม่ให้ทีเนี้ยก็เลยบอกว่าโอเคท่านอยากให้อะไรอะก็ให้มาเลย
เออ อืม ใช่ เออ
ก็เลย เป็นอันนี้ที่เป็นแบบคุ้มชะตาทั้งหมดแบบว่าเส่
ใช
อ่า
ริมทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พิเศษด้วยนะเขาบอกเป็น
อ่ะ
โอ้
เป็นยามพิเศษ
ยันแบบ
มาดูนี่กันตรงเนี้ยเขาจะเป็นหูคือเขาจะบอกเลยว่า
ใช่
องค์ไหนช่วยอะไร
มีองค์อะไรการค้าผู้เสนียดแก้เสนียดอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ
เออ
ใช่
มากแต่ข้างล่างอ่ะจะเป็นของใหม่ที่เป็นของพิเศษเพิ่ง
ยังใหม่
ใช่
มา
ซึ่งไม่ได้ได้ทุกคนนะก็จะมีแค่บางคนที่ได้แล้วก็พอได้ฮูมาเสร็จแล้วปั๊มตาใช่ไหมเขาจะมีการไปทำพิธี
ใช่
activate ให้เอาไปวนร่อบควันธูปอะไรอย่างเงี้ย
ใช ซึ่งความยากคืออะไรรู้ป่ะเหมือนเราเสี่ยงเซียมซีขอก่อนว่าท่านให้ไหมอ่ะพอท่านให้แล้วค่อยมาเสี่ยงแบบความหงายอ่ะว่าแบบท่านให้ไหมอ่ะหนึ่งรอบพอ
เออใช่ไหม
อ่า
ท่านให้หรือไม่ให้ก็คือมาต่อที่เสี่ยงเซียมซีพอเสี่ยงเซียมซีมา
อืม
ใช่
ดูว่าโอเคยันนั้นอ่ะเป็นยันอะไรแล้ว
และอันไหน
ใช่
พอเสี่ยงได้ยันนั้นปุ๊บต้องมาถามท่านอีกว่าท่านให้ไหมใช่ไหม
ว่า ให้จริงใช่ไหมอะไร
ใช
อะไรอย่า
่
อย่างเงี้ย
งนี้ถ้าสมมติยังไม่ได้สักทีเนี่ยท่านนักบวชเนี่ยก็จะช่วยต่อรองให้เราว่าแบบโอเคถ้าท่านไม่อยากให้แบบนี้แล้วท่านอยากให้แบบไหนหรือเป็นยังไงอะไรอย่าง
ใช่ ใช่
ใช่
เงี้ยว่า
คือ
ใช่
ไป
ทุกอย่างต้องผ่านท่านนะไม่ใช่แบบจับอะไรได้
ใช่ไม่ใช่อยากได้อะไรก็ได้
ก็ได้ถูกต้อง
อืม
อย่างอันนี้คือเสี่ยงอยู่นานมา 4-5 รอบใช่ปะ
ใช่
สุดท้ายมาได้สติ
ผมเหมือนว่ามีสติเหมือนท่านทราบเลยอะทุกคน่
ปัญญา อะไรอย่างเงี้ย ใช
เหมือนท่านจะรู้ว่าแบบว่า
เหมือนท่านจะรู้ว่า
ใช
เราจำเป็น่ต้องใช้อะไรอะไร
ตอนนี้ใช่
ใช่
เราเจออะไรอยู่อะไรประมาณ
ประมาณนั้น
จริง
นี้เนาะซึ่งถ้าสมมติว่าเป็นความตั้งใจแรกของเราบางทีมันอาจจะยังไม่ใช่นะตอน
ใช่
ใช
นี้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือน่ท่านรู้ดวงเราอะท่านก็เอาที่มันเห่มาะสมกับดวงเราที่สุดมา
ใช ใช่
ใช่
ให้
เหมือนแบบว่าเป็นคนที่ผ่านการสอบซูนึงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านคนแรกของห้อง
ใช่ผ่านคนแรกของห้องทุกคนเอาใจช่วยมากเลยตอนเนี้ย กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแม่หมอพิมฟ้าด้วยนะคะว่ารอบนี้จะได้ไหม
อุ้ยได้แล้ว
เห็นไหม
รู้เปล่าว่าพี่อ่ะสองครั้งแรกพี่ได้เลข12เหมือนเดิม
อ๋อเหรอ
คือจับอย่างเงี้ยได้12แล้วก็จับอย่างเงี้ยได้ 12
เรา ต้องลุ้นทุกขั้นตอนจริงๆว่าแบบจะได้ไม่ได้เราต้องต่อรองกับท่านแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ ได้แล
ได้แล้ว
้วสะเดาะเคราะห์เสร็จก็เหมือนกันให้เสี่ยงทายว่าเอ้ยพิธีเนี้ยที่เราทำไปแล้วอ่ะมันสำเร็จไหมท่านโอเคหรือเปล่ากับที่เราทำไปอะไรเงี้ย
ท่านแบบ สำเร็จไหมเออ ใช่
ใช่
เออ
ซึ่งสองคนนี้ก็คือ
ยังไม่สิ้นยังไม่
ไม่สำเร็จ
ยังไม่สำเร็จต้องทำอะไรบ้างอ่ะเล่าสิ
สำเร็จ อันนี้คือมีห
พีู่ต้องพกครูอันหนึงตลอด
อ่ะ
ใช่
เวลาแต่ว่าเขาให้พกเป็นโชคลาภนะของ
อ่ะ
ใช่
อืมอืม
พี่
อย่างของเราอ่ะก็คือเหมือนต้องแบบถวายกระดาษเพิ่มเพื่อให้แบบว่าองค์ท่านแบบโอเคเมตตาอะไรเงี้ยแล้วถึงจะได้อย่างนั้น
อืม อืม อ่าใช่ซึ่งของฉันอะครั้งแรกก็คือได้เลยเหมือนแบบเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยก็คือตอนเราต้องมาเสี่ยงอีกทีหนึ่งว่าเพราะเราอยากได้หูกลับบ้านอะไรเงี้ย่ท่านอยากให้อะไรเราซึ่งมันมีความสนุกปนเครียดนิดหน่อยถ้านักบวชเองก็แบบ
ใช่ ได้เลย แต่ว่าคือ ใช หลายขั้นตอนใช่ เออ
เหงื่อตกแล้ว
โอเค
<laughs> ใช่
อ่ะ
วิธีต่อไปงั้นเอางี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามช่วยเราเนาะ
เออ เออ เออเขาดูแลเราดีมากเนาะ
อืม
ใช่ใช่
จริง
ใช่
ถ้าใครเป็นสายที่แบบว่า
ชอบทำพิธี
ชอบทำกิจกรรม
อืม
แบบฉัน
ชอบทำพิธี
ก็มาได
สนุก
แล้วมันเป็นพิธีแบบเต๋าอ่ะเราจะไม่เคยเจอ
้ อืม ใช
แบบนี้ที่ไห่นใช่
เออใช่ใช่
อ่ะแล้วก็ที่นี่นะมีร้านของฟาซิวเนียเป็น่ร้านของอาม่าที่เขาแบบว่ามีขายของขลังจากของที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช ของขลัง
ใช่
พอเราซื้อมาใช่ไหมเราสามารถมาให้ท่านนักพจน์เนี่ย activate อะไรอย่างเงี้ย้ท่านก็จะ
activate ได
ใช่
สวดนี่อันนี้เป็นความร่ำรวยฉันอยากได้อันนี้อ่ะก็เอามาท่านก็มาสวดสวดแล้วก็เอามาวนธูปอะไรอย่างเงี้ยให้
นี่ไง เริ่มเลย เออ ใช่ ใช
แล้วก็ที่เนี่ยถ้าไม่มีเงินกดมาอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวนะ
ปัง สแกนได้ทุกจุดปังมาก
สแกนเพราะว่า ถามอาม่าว่าโอนได้ไหมคะอาม่าผายมือไปเจอแบบใช่มีธนาคารติดอยู่ข้างบน
มีทุกธนาคาร 4.0 มากที่นี่
ใช่
I love
ใช่
ซึ่งเราอ่ะมาแน่ๆเพราะว่าเราอ่ะได้ขอเจ้าแม่
อ่าไปแล้ว
เจ้าแม่จิ้งจอกไว้ว่าแบบโอเคขออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้
เออ
อ่ะ
ยเนาะก็รู้สึก
ถ้าได้ก็จะต้องมาไหว้มาขอ
happy นะที่มาที่นี่คือที่นี่ก็คืออากาศดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงเพราะมันล้อมด้วยแบบว่าป่า
ใช่แล้วก็ ที่สำคัญอันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าไปที่ไหนแล้วแบบ concern ที่สุดห้องน้ำดีมาก
ใช่ห้องน้ำสะอาดมากจริงเพราะว่าเวลาฉันไปวัดอะฉันจะชอบแบบห้องน้ำสะอาดไหมหรือฉันควรจะเข้าปั๊มก่อน
จริง สะอาดมาก อืม เออ
ใช่
แล้วปั๊มนี่คือสะอาดพอหรือเปล่าอะไร
ใช่แล้วค่อยมา
ใช่ใช่ห้องน้ำดีคือประเสริฐ
เงี้ยแต่พอมาที่นี่ก็คือแบบ
จริง
เลิศก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะมาที่นี่นะคะก็เป็นนกที่ตื่นเช้าพอนกที่ตื่น
อืม
คนมาเช้า
เช้าก็จะได้ทำพิธีเยอะ
ใช
ใช่ใช่อย่างคราวหน้าเราก็คงจะต้องเตรียมตัวกันนิดนึงอย่างเช่นเราจะไม่ลืมกรอง
เอ่อ ใช่
ใช
<laughs> จะไม่ลืมกล้องจะไม่นัดกันที่วันฝนตกอะไร
่ เอ
ใช่
อย่างเงี้
อใช
เราจะ
ยแล้วก็ไม่ลืม่ชาร์จแบต
ใช่แล้วเราก็จะมาที่นี่ที่เดียวเนาะจริงๆวันนี้เรามีภารกิจหลายที่เหมือน
ใช่
ใช
กัน่
พบปะแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ลืมเล่าให้ฟังว่าคือพอทำพิธีเสร็จแล้วอะเขาก็จะเอาตัวปั๊มมาปั๊มไว้ที่เสื้อไง
จริง ใช
อ๋อ่ใช่นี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 ่
นี่ไงนี่นี่นี่เป็น
คือจริงๆ
นี่
เสื้อ
เขาจะปั๊ม
อันเนี้ยคือทำพิธีสะเดาะเคราะห์เสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จะมาปั๊มตรงเนี้ยลงประทับว่าแบบว่าอันเนี้ยคือเป็น
อืม พลัง Certified by องค์ท่าน
ใช่เสื้อตัวเนี้ยก็สามารถเอามาใส่ตอน
ในวันที่ดวง
ใช่
ที่เรา
ตกได
ดวงตกเก็บไว้อะไรเงี้ยโดยที่
ลงต้กได้
ใช่
มีข้อห้ามว่าห้ามซักรวมกับชั้นในอะไรประมาณ
ใช่
อืม
นี้
แล้วฉันคือเพิ่งซื้อเสื้อตัวนี้เลยเพื่อใส่มา
จริง
เมื่อเช้าเขายังอวดอยู่เลยเสื้อตัวนี้เป็นพันเลยนะ
ออกงานนี้
เออแล้วก็ได้เลิก
<laughs> เริ่มเลย
ก็
เติมเลย
เริ่มเจิมเลยแล้วก็ถามว่าใส่อีเวนต์
มีปัญหาราคาต่อ
อัพราคานะเสื้อสะเดาะเคราะห์แต่ว่ามันเป็นของเรา
เออ
เออมันสนุก
ไง
ใช
ของเราไง
เพราะฉะนั้นใครอยากมาสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยก็มาทำด้วยตัว
่
ใช
เองนะ
ใช่
่
มันก็จะ happy
แล้วอย่าลืมเลือกเสื้อตัวที่คิดว่าแบบทุกครั้งที่ดวงตกแล้วก็ใส่
ใส่ได้
ใช
ได้อ่ะ
่
ใช่
อย่างฉันเป็นสีแดงแล้วสแตมป์สีแดงก็
ใช่
ก็เลยหายไปเลยกลืนไปกลืน
คือกลืนๆอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่แต่นี้คือแบบ
กลืน
happy
ตะโกนมากเลยนะเดิน
ใช่
จริง
อยู่ข้างหลัง
ต้องเอา
รู้เลย
ก็คือ
ผมปิดนิดนึง
จริง
<laughs> อะไรอย่างงี้
เออ ใครที่จะมาก็เออสามารถมาได้เช้าๆหน่อยเราจะได้แบบว่า enjoy แบบว่าทำพิธีทุกที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ก็ปักหมุดมาได้เลยที่มูลนิธิเต่าธรรมสยามจังหวัดนครปฐมคือไม่ต้องกลัวนะว่าทางเข้ามันจะดูแบบคือแบบว่าเป็นหมู่บ้านใช่ปะ
ธรรมสยามนะคะ ใช่
เป็นวัดสักพักหนึ่งก็เริ่มเล็กลงแคบลง
เริ่มเล็กลงเล็กลง
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นแค่ป่าป่าเว้ยอะไรเงี้ยแต่เขาก็มีเหตุผลว่าทำไมเขาไม่อ่ยู่ตรงนี้สามารถมาถามมาดูมาอะไรเนี่ยได้เพราะว่าที่นี่เขามีบอกหมด
ใช่ ใช เออ ใช่
ใช่
เลย
ถูกต้อง
อย่างตอนแรกเราเข้าใจกันว่าอ๋อคงได้ที่ตรงนี้แหละแต่พอ
ใช
อืม
มาดูอ๋อไม่เป็นฮวง
่ ใช
ใช
จุ้
่
ย
เพราะว่าตอนแรกเราอยู่ในรถเรายังคุยกันทำไมเขามาตั้งกันที่นี่วะ
่ จริง
ใช่ใช่
ทำไมมันไกลขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริง จริงเราต้องเสี่ยงทายด้วยนะว่าท่านให้ไหมว่าที่นี่ถูกต้องได้
ใช่
อ่าใช่ใช่
ตั้งได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครอยากรู้ประวัติหรือว่าอยากจะแบบรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็มาที่นี่ได้เลยใช่
ก็สักถามกับธนพจน์ได้นะคะ
ใช่เพราะว่าที่เนี่ยถ้าแบบว่าถามข้อมูลอะไรเขาตอบได้กันหมด
ใช่
ใช่ใช่
ปังมาก
วันนี้ก็คือที่มาที่นี่เนาะเพราะว่าเราก็คิดว่าเป็นอะไรที่น่าจะแปลกแตกต่างแล้วก็ยังไม่ค่อย่มีคนรู้เท่าไหร่ว่าเฮ้ย
ใช
ใช่
มีสถานที่แบบนี้มี
มี ในไทยด้วยนะ
ใช่
ศาสนาเต๋าอะไรอยู่ตรงนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองมา
ใช่ มาลอง
เผื่อใครจะชอบ feel นี้กันนะถ้าใครนะคะมีวิธีการมูหรือว่าสถานที่มูแปลกๆอยากให้เราไปทำไปดูไป
เออ เออ ไปลอง
ลองอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้
ก็แนะนำมาคอมเมนต์ได้
ใช่เดี๋ยวเราจะไปลองให้นะคะ
ขึ้นอยู่กับว่าเราไปไหวหรือเปล่าเนาะ
ใช่
ใช่
<laughs> อย่าเอาลำบากมากนะพวกฉันไม่ออกกำลังกายกัน
เออ จริง
สำหรับวันนี้นะคะก็
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแช
กดแช ร์กด subscribe ช่องมูเตเวิลด์ด้วยนะคะกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง
อืม ค่ะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ